สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมการทดลองการเกิดฝนมาให้เด็กๆ ได้ลองทำกันดูนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ เราก็จะใช้ขวดน้ำ1ลิตรนะคะ โดยตัดตามตัวอย่างคุณครูเลยค่ะ แล้วก็น้ำร้อน แล้วก็น้ำแข็งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดขวดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ ที่ขวด ที่เราตัดไว้ก่อนเลยนะคะ ใส่ไปพอประมาณค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ อันตรายนะคะ รบกวนให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยทำให้น้องนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำร้อนนะคะ อาจลวกมือเด็กๆได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำส่วนด้านบนนะคะ มาวางในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มเลย แบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลองสังเกตนะคะ การเปลี่ยนแปลงว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ที่ขวดน้ำของเรานะคะ เด็กๆลองดูนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเราเติมน้ำร้อนลงไปนะคะ และด้านบนนะคะ เราเติมน้ำแข็งนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปน้ำร้อนนะคะ ก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำ เมื่อไอน้ำลอยขึ้นไปกระทบกับความเย็นด้านบนก็จะเกิดความควบแน่นนะคะ กลายเป็นหยดน้ำ เมื่อหยดน้ำรวมตัวกันมีขนาดใหญ่มากขึ้น ก็จะตกลงมาตามคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองสังเกตคลิปวิดีโอนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ การทดลองนี้นะคะก็จะเหมือนการเกิดฝนนะคะ เมื่อน้ำถูกแสงอาทิตย์ส่อง ก็จะระเหยกลายเป็นไอหรือละออง จากนั้นก็จะลอยขึ้นไปจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ รวมกลุ่มเป็นเมฆฝนค่ะ พอเมฆรวมตัวกันมากขึ้น นะคะ อากาศก็ไม่สามารถพยุงละอองน้ำไว้ได้นะคะ น้ำก็จะตกลงมาสู่พื้นดิน เราจึงเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าฝนค่ะ กระบวนการเกิดฝนนะคะ ก็จะเป็นเช่นนี้เสมอค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ลองดูนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของเรามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ จะมีน้ำหยดลงมาหรือเปล่านะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปนะคะ ตอนที่เด็กๆนะคะ ทดลองการเกิดฝนมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ